สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ่ายสี่โมงสิบนาทีโดยประมาณนะครับนำตารางวันโอนเงินนะครับ อันนี้เป็นเงินเพิ่มพิเศษผู้สูงอายุมาเล่าให้ฟังครับจะมีการโอนเงินให้ผู้สูงอายุ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด และกันยายน สองห้าหกเจ็ด โอนเงินอะไรวันไหนฟังครับ หกกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ครับโอนเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุรายได้น้อยนะครับเดือนละหนึ่งร้อย หกเดือน เป็นเงินเดือนละร้อยของเดือนเมษายนหกหกถึงกันยายนหกหก ก็จะมีคนได้เต็มหกร้อยบ้างห้าร้อยบ้างสี่ร้อยบ้างสามร้อยบ้างสองร้อยบ้าง หนึ่งร้อยบ้างอันนั้นจะได้ตามเดือนที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปกตินะครับ ผู้สูงอายุรายใดที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปกติรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ก่อนเมษายนสองห้าหกหก และบางรายที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนแรกเดือนเมษายนสองห้าหกหกอันนี้ได้หกร้อยเต็มนะครับ เพราะว่าเขาจ่ายเดือนละร้อยนี้ตามเดือนที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วนะครับ ในขณะที่ผู้สูงอายุรายใดที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนแรกเมษพฤษภาคมหกหกก็จะได้ห้าร้อยใครรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนแรกมิถุนายนหกหกเป็นต้นมาก็จะได้สี่ร้อย ใครรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนแรกกรกฎาคมหกหกเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันก็จะได้ สามร้อยใครรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนแรกสิงหาคมหกหกเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันก็จะได้หนึ่งร้อย ไอ้สองร้อยครับ ได้ร้อยของเดือนสิงหากับกันยาใครเริ่มรับเบี้ยผู้สูงอายุเดือนแรกกันยายนหกหกเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันอันนี้จะได้หนึ่งร้อย อันนี้เป็นเงิน ของปีหกหก เขาจะจ่ายให้คนที่ยังไม่ได้รับเมื่อปีหกหกครับคือเงินนี้มีการจ่ายไปแล้วเมื่อปีสองห้าหกหก แต่ว่ายังมีการโอนไม่สำเร็จอยู่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสี่สิบหก รายนี่แหละครับกลุ่มนี้แหละครับจะได้รับในวันที่หกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดโอนเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์นะครับ ผู้สูงอายุที่จะได้รับสิทธิ์เงินนี้ก็คือเป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะครับและยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนแล้ว และต้องผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักแล้วก็จะได้โอนวันที่หกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับสำหรับผู้สูงอายุท่านใดนะครับ ที่เข้าข่ายจะได้รับเงินนี้ แต่ยังไม่ได้รับของปีสองห้าหก ถ้าท่านยังไม่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจน ให้ไปยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนที่ธนาคารกรุงไทยภายในไม่เกินยี่สิบหกมกราคมสองห้าหกเจ็ดจะได้รับการโอนเงินหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับ และถ้าท่านประสงค์จะให้โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ ที่ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักด้วย และถ้าท่านยังไม่เคยผูกพร้อมเพย์ก็ต้องไปผูกพร้อมเพย์ณธนาคาร ใช้บัญชี ใดก็ได้นะครับ ไปผูกพร้อมเพย์ผูกพร้อมเพย์ไม่เกินหนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดก็จะได้รับการโอนเงินหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับส่วนใครเคยผูกบัญชีพร้อมเพย์ไปแล้วไม่มีปัญหาเงินจะเข้าบัญชีนั้นนะครับ ทีนี้ กรมบัญชีกลางยังมีช่องทางในการโอนนอกเหนือจากบัญชีพร้อมเพย์อีกเพื่อให้ผู้สูงอายุกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเมื่อปีสองห้าหกได้รับครบทุกรายในงวดนี้เขาจึง เปิดช่องทางการโอนเงินให้กับกลุ่มนี้ไว้ถึงสามช่องทางครับ ช่องทางที่หนึ่งครับใครที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักแล้วโอนเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ครับหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับ ช่องทางที่สอง ใครที่เคยทำเรื่อง ยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นเอาไว้แล้วส่งไปคลังจังหวัดไว้แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ หรือใครที่เคยทำเรื่องหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นที่เคยทำไว้แล้ว เมื่อปีที่แล้วนะครับ ถ้าท่านไม่ได้ไม่ได้มีบัญชีพร้อมเพย์ ไม่ได้ผูกเลขประชาชนสิบสามหลัก เขาก็จะโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นตามที่เคยทำเรื่องไว้แล้วนะครับ หรือโอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นตามที่เคยทำเรื่องไว้แล้ว นี่แหละครับใครที่เคยทำเรื่องไว้แล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ยังไม่ได้รับการโอนเงินนี่แหละเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาจะโอนเงินเข้าบัญชีที่เคยทำเรื่องยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นหรือยินยอมเข้าโอนยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นตามที่เคยส่งไปคลังจังหวัดไว้แล้ว นี่เป็นช่องทางที่สองนะครับ ส่วนช่องทางที่สาม ใคร ยังไม่มีบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองยังไม่ได้ทำเรื่องโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นส่งไปคลังจังหวัดหรือยังไม่ได้ทำ เรื่องให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นส่งไปคลังจังหวัด ก็ไม่มีช่องทางโอน แต่ เฉพาะงวดวันที่หกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดกรมบัญชีกลางจะมีการโอนให้เป็นกรณีพิเศษ คือเขาจะโอนเข้าบัญชี บัญชีธนาคารที่ ใช้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกเดือนนั่นแหละครับ เขาจะโอนเข้าทางนี้ด้วย เพื่อให้ผู้สูงอายุที่ยังตกหล่นที่ยังไม่ได้รับเมื่อปีสองห้าหก ได้รับจนครบทุกรายซึ่งขณะนี้เหลือผู้ยังไม่ได้รับอยู่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสี่สิบหก รายอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากกรมกิจการผู้สูงอายุกองทุนผู้สูงอายุแห่งชาตินะครับ หกกุมภาพันธ์มีการโอนเงินให้ ตามนี้ครับ ต่อไปครับเป็นเงินปีสองห้าหกเจ็ด เงินปีพศสองห้าหกเจ็ด อันนี้เขาจะโอนให้ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว นะครับ ช่องทางการโอนมีสองช่องทางก็คือโอนเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ กับโอนเข้าบัญชีที่ เคยทำเรื่องเอาไว้แล้วให้ โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นหรือใครเคยทำเรื่องไว้แล้วส่งไปคลังจังหวัดให้โอน เข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นใครมีช่องทางใดเขาก็จะโอนเข้าช่องทางนั้นคือใครมีพร้อมเพย์โอนเข้าพร้อมเพย์ใครไม่มีพร้อมเพย์ แต่เคยทำเรื่องยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นบ้าง ยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นบ้างก็จะโอนเข้าบัญชีร่วมดังกล่าวนะครับโดยการโอนเงินของปีสองห้าหกเจ็ดนะครับเป็นเงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อยเพื่อการยังชีพนะครับโอนให้ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนที่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนแล้วนะครับ เขาจะแบ่งโอนเป็นสามงวด เดือนละร้อยของเดือนมกรา ถึงกันยานะครับ จะได้สูงสุดเก้าร้อย นะครับ ก็จะมีคนได้เก้าร้อย แปดร้อย เจ็ดร้อย ตามเหมือนเหมือนกันกับเงินปีหกหกที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับเดือนใดที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วเดือนนั้นก็จะได้รับเงินร้อยด้วยเดือนใดที่เรายังไม่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนนั้นก็จะยังไม่ได้รับร้อยด้วยนะครับก็ผู้สูงอายุที่เป็นผู้ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรายใหม่ของปีสองห้าหกเจ็ดนี่จะได้รับไม่ครบทุกเดือน ส่วนคนที่เป็นผู้สูงอายุรายเก่าที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกเดือนอยู่ก่อนมกราคมหกเจ็ดอันจะได้รับเต็มเก้าร้อยทุกคน และผู้เริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนแรกเดือนมกราคมหกเจ็ดอันนี้ก็จะได้รับเต็มเก้าร้อย ส่วนใครที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนแรกกุมภาพันธ์หกเจ็ด ก็จะลดเหลือแปดร้อยคนได้รับคนเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพมีนาหกเจ็ด เป็นต้นไปก็จะได้รับ เจ็ดร้อย ไล่ไปเรื่อยครับคนเริ่มรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนกันยายนหก กันยายนหกเจ็ดเป็นเดือนแรกก็จะได้รับเพียงหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้เขาจะแบ่งจ่ายสามงวดโดยในวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนาคมหกเจ็ดนะครับ เขาจะโอนเงินร้อยของเดือนมกราคมกุมภามีนาโอนสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมีนาคมนะครับส่วนสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมีนาคมโอนให้กลุ่มผู้เกิดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ดูช็อตต่อไปนะครับ เช่นเดียวกันกับของงวดสองเขาจะโอนเดือนละร้อยของเดือนเมษาพฤษภามิถุนา อีกสามร้อยก็จะโอนวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมิถุนายนนะครับงวดสองนะครับ งวดสามโอนเดือนละร้อยของเดือนกรกฎาคมร้อยของสิงหาร้อยของกันยาก็จะโอนวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามกันยายนสองห้าหกเจ็ดไปดูรายละเอียดครับว่าวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามโอนให้กลุ่มผู้เกิดวันที่เท่าไหร่ เขาแบ่งโอนตามวันเดือนปีเกิดครับ โดยวันที่สิบเอ็ดมีนาคมหกเจ็ดนะครับโอนเงินเดือนละร้อยของเดือนมีมกราคมกุมภามีนา ผู้เกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าโอนสิบเอ็ดมีนาคมครับ และก็ ผู้ เกิดระหว่างหนึ่ง มกราคมสองสี่เก้าห้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าศูนย์หนึ่งโอนสิบสองมีนาคม สิบสามมีนาคมโอนผู้เกิดระหว่างหนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์สอง ถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์กุมภาพันธ์สองห้าศูนย์เจ็ดอันนี้เป็นงวดแรกของเงินร้อยของเดือนมกรา ร้อยของเดือนกุมภาร้อยของเดือนมีนาสองห้าหกเจ็ดนะครับ งวดสองครับโอนเดือนละร้อยของเดือนเมษายน พฤษภาคมมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดเดือนละร้อยอีกสาม สามเดือนเดือนละร้อยนะครับ ก็จะโอนวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนหกเจ็ด โอนให้ผู้เกิดก่อน หนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าโอนวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนหกเจ็ดครับสิบสองมิถุนายนหกเจ็ดโอนให้ผู้เกิดระหว่างหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าศูนย์หนึ่ง สิบสามมิถุนายนสองห้าหกเจ็ด โอนให้ผู้เกิดระหว่างหนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์สองถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับต่อไปเป็นการโอนงวดสามครับโอนเดือนละร้อยของเดือนกรกฎาคมหกเจ็ดสิงหาคมหกเจ็ดกันยายนหกเจ็ดเดือนละร้อยนะครับ ก็สูงสุดสามร้อยโอนสิบเอ็ดกันยายนหกเจ็ดโอนให้ผู้เกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าครับ แล้วก็สิบสองกันยายนสองห้าหกเจ็ดโอนให้ผู้เกิดระหว่างหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าถึงสามสิบธันวาคมสองห้าศูนย์หนึ่ง สิบสามกันยายนสองห้าหกเจ็ดโอนให้ผู้เกิดระหว่างหนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์สองถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าศูนย์เจ็ดครับใครเกิดช่วงวันที่เท่าไหร่ ก็จะโอนตามวันที่ที่โชว์ในหน้าจอนี้ครับ ทั้งหมดคือตารางโอนเงินเพิ่มพิเศษผู้สูงอายุ ที่ได้นอกเหนือจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปกติอยู่แล้ว ก็จะมีการโอนในสี่เดือนตามที่กล่าวมานี้ครับ สวัสดีครับ